ทางนี้ครับสถานที่ไฮไลท์เลยครับ unseen ครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับ สามารถถ่ายภาพได้เลยนะครับบริเวณจุดทางด้านนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมพระอุโบสถสองชั้นนะครับ
สอนมั่ง
หรือว่า
ยกที่จุฬา
ดังเลยอ่ะดังเลยเหรอ
ครับ
หนึ่งแล้ว
นับไปถึง50
3 1 2 3โอเค
ขอประทานโทษนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็จะมาพบกันตรงจุดเนี้ย เที่ยงตรง เพื่อจะถ่ายรูปหมู่ก่อนหนึ่งภาพเพื่อจะกลับ จะเดินทางนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ตรงนี้ครับ
ครับ อันนี้ในจุดนี้จะเป็นพระอุโบสถสองชั้นนะครับ ส่วนถ้าท่านใดนะครับ มีความประสงค์ต้องการที่จะกราบสรีระของหลวงพ่อจ้อยนะครับ จะเป็นบุญบนดกทางด้านนี้นะครับ จะเป็น สรีระของหลวงพ่อนะครับ ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ครับและถ้าแนะนำนะครับถ้าจะให้แนะนำจุดที่สำคัญเลยนะครับอยากจะแนะนำให้ คณะทุกท่านนะครับ ได้ขึ้นไปกราบหลวงพ่อทางด้านบนก่อนนะครับ ที่มณฑปสองชั้นนะครับ ตรงนี้เป็น ไมยราบครับเดี๋ยวนี้เป็นอะไรนะ มังกรกัน ตัวนี้เป็นหนุมานครับข้างในสามารถเข้าไปด้านในได้ ไปทางนี้เป็นยักษ์ครับที่ชื่อว่าพญาราชครับผม ใช่ครับ
นี่อันนี้กล้องเขาว่าสุดยอดกล้องเขา
กับมังกรกัน อันนี้หลวงพ่อจ้อยครับ
สบายสบาย
หน้าตาดีเข้ามา หน้าตาดีเข้ามา หน้าตาดีมาเล็กเข้ามาหมดเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบหลวงพ่อจ้อยกันนะครับด้านนี้นะครับ
วสิทธิ์คนเดียว สองคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าสับสนระหว่างอำนวยกับวรสิทธิ์นะเขาใส่เสื้อคล้ายกันอ๋อเหรอเขา ไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จเอาหมอเนี่ยอย่าสับสนระหว่างอำนวยกับวรสิทธิ์นะเขาใส่เสื้อคล้ายกันอ๋อเหรอเขา ไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเอายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จเอาหมอ
ที่
ผู้ชายขี้อายอดถ่ายไงคะทีมไลน์แดนซ์ มากันเนี่ย
เรียนเชิญท่านคณะทุกท่านนะครับเรียนเชิญกับ สรีระของหลวงพ่อจ้อยนะครับบนมณฑปทางด้านนี้เลยนะครับต้องบอกว่า Amazing แล้วก็สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับทางด้านบนนี้เลยครับใช่ครับผมสามารถขึ้นทางด้านหน้าก็ได้หรือว่าขึ้นทางด้านข้างนี้ก็ได้ครับต้องใส่รองเท้านะครับ เรียนเชิญคณะนิสิตเก่าจุฬา16นะครับกับสรีระของหลวงพ่อจ้อยนะครับทางด้านบนนะครับก็ Amazing ไม่แพ้กันกับบนนี้เลยครับ ข้างในก็มีเป็นวิหารเป็น ไม้สักก็มีครับวิหารที่ ต่างนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านนี้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนะครับ ลงมายังอยู่ครบทุกคู่ครับผม เนื่องจากวันนี้คนไม่เยอะครับ
มาซ้ายขวาได้เลยเจ้าไหว้หลวงพ่อจ้า
ครับ ปกติถ้าวันหยุดแล้วคนจะเยอะมากๆครับในช่วงของวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับคนก็จะมากราบหลวงพ่อศักดิ์ด้วยที่เป็นเจ้าอาวาสในปัจจุบันนะครับ ครับ ครับ ครับผมเรียนเชิญนะครับคณะนิสิตเก่าจุฬา16นะครับกราบสรีระของหลวงพ่อจ้อยนะครับทางด้านบนนะครับก็ Amazing ไม่แพ้กันเลยนะครับ
ไม้ซ้ายขวาได้เลยจ้า
ทุกท่านจะได้เห็นสรีระของหลวงพ่อนะครับที่ เผาไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่
เดินไปไหน เดินมา รูปถ่ายมาเป็นตลกตลกอ่ะคุณนะ
เรียนเชิญคณะทุกท่านนะครับ ไม่หายแน่นอนครับ
ตอนนี้เราอยู่ข้างใน อันนี้เรียกอะไรนะ มานี่ก่อนมานี่
ต้องดูว่าเขาจะรู้ว่าเนี่ย ลอยฟ้า
แล้วมันเห็นเราไหม
กล้องนั้นกล้องนั้น
ต้องเห็นหน้ากู
ออกมาเยอะ
อีกเหรอ
ออกมาอีกหน่อย ออกมาเลย ออกมาก็ร้อนสิ
อยากสวยก็ต้องทนร้อน
มาคนเลย คนที่มาใหม่ไม่ได้ถ่ายเลยไม่คนที่มาใหม่
มาใหม่มาใหม่
สวยไหมครับ
ถ่ายวิวใช่ไหมถ่ายเราจะได้ไปเอาวิวแบบ นะถ่ายวิดีโอ
เปรี้ยงปกติตี180เปรี้ยงไป230
โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องไปออกใหม่แล้ว
ใครน้องจีนตีหรือว่าตั้มตี
ตีวันนั้นแล้วก็สองออนไง
30
แล้วสองออน
ไม่ไอ้นั่นจะบอกเอง
สองออน
เองเพราะว่าปกติแกบอกคนตีแม่เดี๋ยวคนข้างหน้า
ได้จ้ะที่ต้องไม่ได้จ้ะ
แกจะคุยว่าแกตีไม่ใช่
กล้องหนูชัดจัง กล้องสำหรับถ่ายรูป
เพราะว่ามันสองออนมาสี่
ต้องชิดชิดเข้ามา
18 บาท
ฉันนั่งไม่ได้ไง
เดี๋ยวดูตอนลุกนะคะ
โจเธออย่าเพิ่งลุก
ไอ้จีไปไหนกล้องหนูเยอะมาก
มันต้องสำหรับถ่ายรูป
โป้ไงกล้องโป้
ถ่ายแล้วเราถ่ายแล้วต้องไปเดี๋ยวถ่ายบอกว่าถ่ายรูปสวย
เชิญนั่งเชิญนั่ง
มาป้อมมา
one
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
two three four
นับไปนับไปก่อนนับไปก่อน อาโซนับไปก่อน
six seven
กดแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นเราจะรู้ได้ไงว่า
แล้วก็เขาต้องการ
เราไม่เห็นมันเก็บหมด ให้ถ่าย
แต่ว่าเอาสองตัวอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อให้ตอนนี้ก็ให้ถือไปอย่างเดียวเลย
ถืออย่างเดียวแล้วไม่ต้องใส่
ตัว
ใหญ่
ขอจำท่าได้
วิดีโอหรือเปล่าหรืออะไร สวัสดีครับ
ถ้าเปิดหน้าเนี่ยถอดแว่น เดี๋ยวไม่รู้ว่ามากับใคร
อัดเสียงด้วยเปล่าเก็บเสียงด้วยเปล่า
แน่นอน
แน่นอน
เก็บกลิ่นด้วย
กลิ่นไม่เก็บค่ะ
กลิ่นใคร
กลิ่นเนี่ย
กลิ่นอ้าวเหรอ
เดี๋ยวตอนเย็นจะรู้ไม่ได้อาบน้ำ
ใครไม่อาบน้ำน้องมั้ง
แน่นอน
คนเนี่ย
ชุดเดียวกันเลย ฟ้าฟ้า
แล้วแต่ผู้แทน
อันเป็นวิดีโอใช่ไหม
แล้วแต่ผู้แทน
วิดีโอ
เข้ามาเลยมาเรียกเข้ามาเรียกมา อาจารย์เนี่ยวิดีโอเหรอ วิดีโอ
บ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
กันแล้วค่ะ
เขาถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
โอเคครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะนิสิตเก่าจุฬา16นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับทางด้านหน้าพระอุโบสถพร้อมกันนะครับเรียนเชิญท่านคณะทุกๆท่านนะครับ
ตรงไหนบริเวณ
บริเวณตรงนี้เลยครับใช่ครับ
ยอมไม่ได้หรอกยอม
ขออนุญาตนะคะมองกล้องนะ1 2 3ค่ะ
เชียร์ด้วย
1 2 3ครับผมแต่ข้างๆจะมีข้างหลังอีกหนึ่งชุดนะ เสร็จแล้วครับแต่ว่า จะรอคณะข้างหลังไหม เอาป้ายด้วยไหมครับ เอาป้ายด้วยนะครับ ได้ครับ ต้องเป็นแถวที่ขออนุญาตรบกวนแถวที่2ด้านหลังนะครับถือให้นะครับ ว่าจะได้ไม่บังแถวด้านหน้านะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะจุฬา16ท่านนะครับร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
แถวที่2ถือดีนะว่า
ถ้าสูงก็จะบังข้างหน้า
มาเห็น พระเกี้ยวพอแล้วน่ะ เห็นพระเกี้ยวโอเคแล้ว
เดี๋ยวมันกล้อง
กลางหมดยาก
เห็นค่ะ ไม่หมดแต่ไม่หมด
คู่หนึ่งนะครับข้างหลังกำลังมานะครับ
ต้องหักออก เป็นแดดเดียวแล้ว ขออนุญาตนะคะมองกล้องนะมองกล้องนะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวยังมาไม่หมด
นะคะท่านอาจารย์กำลังมาแล้ว
อาจารย์รัตน์ด้วย ไม่มีที่นั่งเลย นั่งนี่ไหมนั่งนี่
ไหนก่อนมองกล้องไหนก่อน
ครับผมทุกท่านมองกล้องของผมก่อนนะครับทางด้านนี้นะครับ
มองกล้องตัวนี้ก่อนนะครับ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ พร้อมไหมครับ
ทุกท่านมองกล้องนี้นะครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมนะครับ1 2 3
ขออีกรูปหนึ่งครับขออีกรูปนะครับ
อีกรูปนะครับ1 2 3เฮนะครับ1 2 3ครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยว
แป๊บนะครับเดี๋ยวเพิ่งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับแป๊บนึงครับ เอาใหม่ครับ
ไปนอนก็ได้ ขออนุญาตนะคะสองกล้องนี้นะคะ
โอเคครับ
มองกล้องนะคะ
มองกล้องนะครับ1 2 3ขอ mini heart หน่อยได้ไหมครับ1 2 3ครับขอบพระคุณครับ
เห็นหมดเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขึ้นรถได้เลยนะครับเราจะเดินทางไปที่ครัวตะสดนะครับสถานที่พักรับประทานอาหารกลางวันครับ ก็อีกประมาณ45 นาทีโดยประมาณครับ อันนี้ก็เป็นอำเภอในอำเภอเมืองครับ
จะไปอำเภอเมือง
ไปเราไป
โอ้ยป้อมอยู่เลยอ่ะ
แถวนี้เรียกว่า
ไม่เจอเลยเจอป้อม
แต่ว่าเป็นกล้องอย่างเดียว
ครับ
รถบัสไปแล้ว
เป็นข้าวโพดสดแบบนี้ครับที่เที่ยง
มืดๆเนาะ มืดๆแก่ตา ตา ตรงนี้
ทำยังไง อะไรอ่ะ หมายถึงว่ามันเป็นวิดีโอ
ให้ถ่ายอะไรอ่ะ
แล้วเห็นไหมตาเห็น ไม่เห็นตัวเองเห็นหรือเปล่า
ถ่ายแบบโดรนเนี่ยโดรน โดรนไม่บิน
แต่เราไม่รู้เลยนะมันติดอะไรบ้างเนาะ
เราไม่เห็นเลยตา
เราไม่เลือกเอา ไปครอบเอา